สวัสดีครับพวกเราเด็กอินทีเรียครับ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสถาปัตยกรรมกันนะครับผม
ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
ไป
สวัสดีครับอาจารย์ ผมขออนุญาตรบกวนอาจารย์นิดนึงนะครับอาจารย์คิดว่ายังอาจารย์คิดยังไงกับการ เรียนจบสาขา interior แล้วสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้างครับ
ก็ความคิดเห็นของอาจารย์ก็คือว่าการเรียนวิชา Interior Design เนี่ยจริงๆแล้วหลักการของเราก็คือเน้นในเรื่องของการเป็น creative thinking ซึ่งอาจารย์มองว่ามันไม่มีข้อจำกัดของอาชีพ มันสามารถประกอบอาชีพอะไรก็ได้ เพราะถ้าเกิดว่าวันนี้อาจารย์บอกว่าประกอบอาชีพ1 2 3มันคือแค่นั้นหรอไม่ใช่ อาชีพที่เกิดขึ้นในวันนี้ในสมัยก่อนที่อาจารย์เด็กๆมันไม่มีนะ หมายความว่าวันพรุ่งนี้หรือปรืนนี้ หรือตอนรุ่นเราเรียนจบจะมีอาชีพเกิดใหม่อีกมากมาย เพราะฉะนั้นเราต้องสามารถที่จะครีเอทีฟไปได้เนาะ อย่าไปจำกัดตัวเองว่าจะต้องเป็นอาชีพอะไร1 2 3นะ ในสาขาทุกอันของอาชีพอาจารย์ว่าถ้าเรามีความเป็น creative thinking เราจะเป็น อันดับหนึ่งในสาขาอาชีพนั้นที่เราทำจำไว้อย่างหนึ่งอาชีพเป็นเพียงแค่ยานพาหนะ ถึงเวลาหนึ่งก็แค่เปลี่ยนมันแค่นั้นเอง อย่าไปยึดว่าเป็นไอ้นี่แล้วฉันต้องเป็นไอ้นี่แล้วฉันต้องเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างเดียวไม่ใช่ นั่นแหละเนาะคือการเป็น creative thinking
ครับผมขอถามอีกข้อหนึ่งนะครับอาจารย์
ใช่ครับ
อาจารย์คิดว่าอาชีพนี้สามารถแบบพอเพียงได้อย่างไรบ้างครับ
ในเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับทฤษฎีความพอเพียงเนาะพวกเราก็คงเคยได้ยินมาเยอะ
ครับ
แล้วก็มีความเข้าใจที่หลากหลาย แล้วก็อาจารย์มองว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ใช้เป็นแนวคิดในการดำเนิน อาชีพเท่านั้นแต่ว่าความพอเพียงเนี่ยอาจารย์มองว่ามันคือความคิดสำคัญที่ใช้เป็นหลักยึดในการดำเนินชีวิต เพราะจริงๆคำว่าพอเพียงหมายความว่าความสุข แต่เวลาเราพูดถึงคำว่าความสุขเกิดมาก็ได้ยินแล้วคำว่าความสุขแต่จริงๆแล้วไม่เคยมีใครเข้าใจนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยความพอเพียงสำหรับอาจารย์นะอาจารย์มองว่าพอเพียงเท่ากับความสุข แปลว่าอะไรปรับใช้กับการทำงานได้อย่างไร ปรับใช้กับการเรียนได้อย่างไร ยกตัวอย่างก่อน ปรับใช้กับการเรียนก็คือว่า เวลาเห็นเพื่อนได้ A เฮ้ย อยากได้ปะอยากได้ A แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เราก็มีความสุขละ แล้วเราก็ยินดีที่เขาได้ A ไม่อิจฉาไม่ริษยา พอยินดีที่เขาได้ A ปุ๊บเราจะเรียนรู้ว่าแล้วเขาได้ A มาได้อย่างไร พอเราเรียนรู้ว่าเขาได้ A มาได้อย่างไรปุ๊บ ครั้งต่อไปเราก็จะได้สิ่งนั้น นั่นแหละคือว่าคิดแบบมีความสุขก่อน คือพอใจก่อนในสิ่งที่เราทำเวลามาเรียนปุ๊บตั้งใจว่าทำงานวันนี้ให้มีความสุขผลสุดท้ายมันได้คะแนนดีเอง ทุกครั้งที่ทำงานอย่างมีความสุขสังเกตปะลองมาสังเกตนะ ทุกครั้งงานชิ้นไหนทำอย่างมีความสุขผลออกมาดี แต่ถ้าทุกครั้งของการทำงาน ถ้าบอกว่าตั้งใจเลยว่าจะต้องได้อย่างนั้น แล้วเราทำด้วยความเครียดสุดท้ายออกมาไม่ดี ทำงานก็เช่นเดียวกันเนาะ พอใจว่าฉันตอนนี้ฉันอยู่ในตำแหน่งนี้มีคนได้ตำแหน่งตรงนั้น ฉันเห็นแล้วมันดีเนาะมันคือความก้าวหน้าฉันก็อยากได้แต่ว่าทุกวันนี้ฉันทำงานฉันก็มีความสุขอยู่แล้วเราก็คือว่าเราพอเพียงว่าเรามีความสุขแต่พอเราเห็นเขาได้มันเป็นความก้าวหน้าเราดีใจกับเขาด้วยเราจะได้เรียนรู้ว่าเขาทำอย่างไรถึงก้าวหน้าแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่คลิกว่าดีใจกับเขาด้วยเราก็จะปิดประตูการเรียนรู้วิธีการจากคนที่เขาทำสำเร็จ ความพอเพียงคือแบบนี้นะสำหรับอาจารย์นะความพอเพียงไม่ใช่แบบว่าหยุดเลยพอแล้วฉันไม่ทำอะไรงั้นฉันก็ไม่ต้องก้าวหน้าสิไม่ใช่ คนละแบบนะคนละอันนี้คือความเข้าใจของอาจารย์นะ
ครับครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่สละเวลาให้กับพวกนักศึกษานะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับยินดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คิดว่าหลังจากเรียนจบสาขานี้สามารถทำอาชีพอะไรได้บ้างครับ
ครับก็ถ้า เรียนจบสาขาออกแบบภายในถูกไหมครับถ้าที่อาจารย์อยู่นะครับก็
ครับ ครับ
ในวิชาชีพหลักๆก็คือเป็นมัณฑนากรนะเป็นนักออกแบบภายในนะครับเป็นสถาปนิกภายในนะครับนอกจากนั้นเนี่ยวิชาที่เราเรียนเกี่ยวข้องในสาขาวิชาเนี่ยมันก็สามารถจะเอาไปพัฒนาปรับเรียนกับปรับใช้กับวิชาชีพอื่นๆได้อาจจะเป็นนักออกแบบเฟอร์นิเจอร์นักออกแบบกราฟิกนักทำ presentation รับงานเขียนแบบ 2D 3 มิตินะครับหรืออาจจะไปทำงานออกแบบ นิทรรศการอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถจะเป็นหรือว่านอกจากนั้นก็อาจจะเป็นเซลล์นำเสนอวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับงานก่อสร้างงานตกแต่งภายในก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นวิชาชีพหรือว่านอกจากนั้นก็อาจจะเป็น
ครับ
คุมงานหรือที่คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าอย่างที่อาจารย์เป็นก็อาจจะไปเป็นอาจารย์ไปเป็น
ครับ ครับ
สอนที่มหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยนะวิชาการก็สามารถจะเป็นได้
ครับ ครับครับแล้วอาจารย์และอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์คิดว่าความพอเพียงนำไปใช้ในการประกอบ อาชีพอย่างไรครับ
ครับ ก็ถ้าพูดถึงพอเพียงเนี่ยนะครับก็อย่างสถาปัตย์เนี่ยเขามีสภาวิชาชีพควบคุมอยู่แล้วนะครับเวลาการทำงานใน
ครับ
วิชาชีพเนี่ยทั้งสถาปัตย์ทั้งออกแบบภายในเนี่ยนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับจรรยาบรรณวิชาชีพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อว่าถ้าเราใช้จรรยาบรรณวิชาชีพในการทำงานเนี่ยนะครับก็เวลาทำงานก็ต้องอาจจะต้องทำงานให้มันอยู่ในขอบเขตสโคปของราคาที่เราจะคิดกับลูกค้าอะไรเงี้ยไม่อาจจะไม่ได้ไปคิดโกงราคาให้กับลูกค้ามากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำตาม เกณฑ์ของสภาที่เขากำหนดไว้นะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ประโยชน์จากการทำงานของเรามากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำงานแบบโกงราคาให้เขาแต่ผลงานไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นผลร้ายกลับมาว่าจะทำให้วงการวิชาชีพนี้ก็อาจจะเขาอาจจะดูว่าทำไมมัน
ครับ
ทำงานน้อยแต่คิดค่าแบบแพงอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นผลกับตัวเราด้วยอนาคตอาจจะเสียงพูดต่อๆกันไปว่าทำไม คนนี้ทำงานไม่ดีอะไรเงี้ยนะอย่าไปใช้อย่าไปจ้างหรือแม้กระทั่ง ภาพรวมของวงการไปด้วยก็จะเสียไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะยึดถืออะไรต่างๆพวกนี้ให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ไว้นะเพื่ออนาคตของตัวเราเองในการทำงานต่อยอดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ เป็นนักศึกษาจากมหาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ เป็นรุ่นพี่ปี 60 จบมาแล้วนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเราได้เป็นสถาปนิก แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ก็ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวเป็นออกแบบตกแต่งภายในครบวงจรค่ะ แล้วก็ยังสามารถ สมัครงานทั้งเอกชนแล้วก็รัฐบาล ในส่วนรัฐบาลเนี่ยก็จะมีกระทรวงสาธารณสุขเป็นกองออกแบบค่ะ เป็นออกแบบเกี่ยวกับโรงพยาบาลได้ ค่ะ
แล้วพี่คิดว่าคำว่าพอเพียงสามารถไปใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างไรคะ
ก็คือเราเป็นสถาปนิกใช่ไหมคะ แล้วก็เอาความรู้เนี่ย30 30 10เนี่ยมาออกแบบในตัวบ้านหรือว่าตัวอาคาร ก็คือเราจะแบ่งพื้นที่ในการออกแบบเป็นสร้างบ้าน 10%แล้วก็เป็นบ่อน้ำบ้านแล้วก็สวนค่ะ แล้วก็ยังมีวัสดุเนี่ยที่เราอ่ะสามารถเลือกเป็นวัสดุพื้นถิ่นเอามาใช้ในบ้านของเราได้ค่ะ
อืมค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพันวิทย์ทิวสุขนะครับเรียนอยู่สถาปัตยกรรมหลักปี 4นะครับ
พี่คิดว่าหลังจากเรียนจบสาขานี้สามารถไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
หลังจากจบสาขานี้ก็จะสามารถทำงานได้หลากหลายสายเลยไม่ว่าจะเป็นการ ออกแบบตัวอาคารหลัก ออกแบบ interior design หรือว่า product ต่างๆอย่างเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยก็เราก็สามารถทำได้หมด
แล้วพี่คิดว่าคำว่าพอเพียงสามารถไปใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างไรคะ
ความพอเพียงอาจจะสำคัญ ในด้านการทำงานของเราในช่วงแรกหลังจากที่เราจบไป มันจะเป็นช่วงที่ คนเราเนี่ยพอจบไปมันจะเป็น ระยะเวลาที่เราต้องตั้งตัว ความพอเพียงก็อาจจะจำเป็นในช่วงนั้นสำหรับเรา
ขอบคุณ
สวัสดีครับพวกเราเด็กอินเดี๋ยวตรงอ่ะก็ต้องอ่านยาวเลยยาวเลยเราก็ไปตัดออกแล้วนะ เออสวัสดีครับพวกเราเด็ก interior ครับ เอาอะไรสวัสดีครับพวกเราเด็ก interior ครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสถาปัตยกรรมกันนะครับผม ดูไม่พูดค่ะ สวัสดีครับพวกเราเด็ก interior ครับสวัสดีสวัสดีนะสวัสดีหนึ่งสองสาม